ในวันนี้นะครับความจริงแล้วเนี่ยเรามีโปรแกรมถ่ายรายการทาซานแล้วก็จะมีโปรแกรมในการอบรมเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานครับแต่บังเอิญมันมีเหตุ ด่วนนะครับก็คือมีงูจงอางติดตะข่ายนะฮะอยู่ ที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอกุยบุรีซึ่งตรงนี้เราอยู่ราชบุรี เราก็ต้องเดินทางไปเพราะว่าตรงนั้นเราไม่มีเครือข่ายเลยแล้วก็ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนั้นเนี่ยเจ้างูจะตายได้ครับ ก็คิดอยู่นานเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ ชีวิตหนึ่งชีวิตก็คือชีวิตเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ จะเปลี่ยนแผนโดยการเดินทางไป ช่วยจับงูจงอางนะครับที่ติดตะข่ายนะครับซึ่งโชคดีวันนี้เรามีผู้ชายในตำนานมาด้วยเลยไม่มีความกังวลเท่าไหร่นะฮะนู่นครับจะเป็นผู้ชายในตำนาน
โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้เต็มที่อยู่แล้ว
เดี๋ยวขอคุยหน่อย
วันนี้เต็มที่อยู่แล้ว เพราะเราคือเจเก้นเรนเจอร์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ตามไปดูกันเลยครับ อีก ก็จะถึง ต้องเลี้ยวขวามาเรื่อยๆเลี้ยวแล้วต้องช้าๆไม่เห็นป้ายเดี๋ยวจะเลี้ยวไม่ทัน
พอดีตอนนี้มาถึงแล้วฮะคราวนี้พิกัดมันให้มาในโรงเรียนนะครับใช่ใช่
อันนี้บ้าน
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขยับไปได้ไหมได้ไหม
ได้
โอเคครับเบียดกันนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปนะ
ครับครับ มาชุดใหญ่ครับ
<laughs> พอดีผมก็
นี่ตามมาอีกสองคัน
มาสอนเด็กอยู่
อ๋อครับ
เลี้ยวขวาไปไอตัวของไอ้โง่เนี่ย
ครับ
ตะข่ายมันใหญ่ ถ้าตะข่ายเล็กมันตายไปแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
มันตะข่ายมันใหญ่ มันก็เลยหัวมันโผล่ไปได้
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วหางมันอิสระ ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันก็ติดอยู่แบบนั้นมันก็ไปไม่ได้
ครับ
มันเลื้อยต่อไปไม่ได้
อืม
มันข้ามไปข้ามมาอยู่ประจำนะเดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้า
ครับ
ซอยเล็กๆข้างหน้า
นู่นใช่ไหมฮะ
เนี่ยซอยเล็กๆข้างหน้าเลี้ยวขวา
นี่ข้างหน้านี่เองใช่ไหมข้างหน้านี่เอง
มันเลื้อยอยู่ประจำนะผมขี้เกียจจับแล้วตัวที่แล้วมัน
อ่าฮะ
แม่ยายผมไปเผารังมันฝั่งนู้นมันตามคู่มาจนถึงข้างรั้วโรงเรียนนั่นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
คราวนี้ก็เลยโอ้โหไม่เอาละ
อืม
มันจำ
อ๋อก็คือเคยเจอรังใช่ไหมฮะ
ไอ้พวกนี้มันจำคู่ เคยเจอรังแม่ยายผมไปเผาไว้ทางมะพร้าวไง เสร็จเรียบร้อยแล้วมันตามคู่มันตามมาเลยเลี้ยว
อืม ตรงเข้าไปเลยใช่ไหมครับ
นู่นนู่น
ออกไปทางนั้น
ประตูนู่นมานู่นประตูนั่นเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวขวาเข้าไป แต่ก่อนตรงนี้ขอบสระตรงนี้ก่อนที่ผมปรับปรุง
ครับ
มันก็เป็นรังมันไข่หลายสิบลูก
อือฮึอือฮึอ๋อ
ไข่กองเต็มเลยเวลามันฟักออกเป็นตัว
ครับ
ตอนหลังผมมาปรับปรุงแต่ก่อนตรงนี้มันรกมาก
อืม
วิ่งตามทางไปเลยแล้วก็ตรงนี้ไปอีก
ครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเจอรังอีกอะไรอีกแจ้งผมได้นะฮะ
มันก็น่าจะอยู่เนี่ยเพราะมันแรงมาก
อือฮะอ่าฮะ
เนี่ยฝนไม่ตกเพิ่งตกเนี่ย
อ๋อครับ
ก็แล้งมา11 เดือนอะ
อืมเอาเพิ่งจะตก
เลี้ยวขวาเข้าลงจอดเลย
เราก็ต้องกิน
อะไรเขาเพิ่งจะมาถึงกันยังไม่ได้จับงูเลยจะกินแล้วเนี่ย
ก็ต้องเติมพลังก่อนสิครับ
อะไรเนี่ย คืออะไรอะคืออะไร
ฝรั่งพันธุ์อะไรนะครับ
ผมสิ้น
ฝรั่งพันหงซินครับ
มันเป็นยังไงรสชาติลองกินดิ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
พาเลยสิ
เอากินเลยลองกิน
โน่นเมฆอยู่ข้างหลังเห็นไหม
เดี๋ยวขอเอามีดก่อนครับ โอ้ย
กรอบ
ไม่ใช่ของ
โอ้ย นี่ไม่ใช่ของไทยจริงๆเนี่ย
ธรรมดา ไม่ใช่ของธรรมดา
ของอะไรอะ
เดี๋ยวมาลองก่อนนี้
ไม่ใช่ของธรรมดา
เนื้อสีแดงด้วยครับ
ลองดิ
หวานไหม
หวานเนี่ย
สีแดงอมชมพูครับ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
ฮะ หวานนะ
ยอด
เยอะ
ไป
ก่อนหน้าเดี๋ยวหัวข้างหน้ามันลึกไป ค่อยๆไปเรื่อยๆ ก่อนหน้า
น่าจะแย่เลยมั้ง
แรกไหมแย่ไหมตายไหม
อืมแมงวันขึ้นละ
กลางวันขึ้นแล้ว ตายไหม
น่าจะตาย
เมื่อประมาณ 4-5 ชั่วโมงที่แล้วยังอยู่นะ
อืมมันอาจจะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองหาอะไรเคลียร์ก่อน รู้สึกมันจะดีอ่ะ ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่อยู่อยู่
ยังอยู่ โอเค
อ้าวเอาแล้ว
โอเค ยังอยู่ ครับ อ๋อโดน3 วันแล้วใช่ไหมฮะ
3 วัน หันหน้ามาสู้
ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆงูจงอางตัวเล็กมันเป็นไซส์ที่อันตรายจะไว
นี่คือตัวเล็กเหรอคะ
ตัวเล็กครับ เพศเมีย อันนี้ประเมินเบื้องต้นนะครับ ตาจะไวมากครับตัวเล็กๆเนี่ย โอเค ช่างไก่ช่วยนะครับ อาจจะต้องช่วยกัน ตัดตะข่ายเอาไว้ที่ จนเตียนหน่อยดีกว่าไป พยกไป ใจเย็นเนี่ยฮะต้องระวังครับมาลองมาดูนี่
อือฮึ
เนี่ยตรงนี้จะเป็นเชือกพิษ
จูจู
ช่างไก่ครับช่วยตัดหน่อยแล้วกัน
ตะไคร้ตะไคร้อยู่ไหนตะไคร้
อ่ะเอาเลือกกันไกล
เหรอ
ค่อยๆช่างตัวมันมานี่ตัวให้ผมจับ ช่างค่อยๆตัดเบาๆอย่าให้โดนเขา คือดูอาการเนี่ย ก็ค่อนข้าง บาดแผลฉกรรจ์พอสมควร เห็นไหมฮะ
ใช่เขามีแผลตรงเนี้ยนะคะเนี่ยเหมือนเขาถูกับตาข่าย
ใช่ ใช่ครับ
คือเขาพยายามเอาตัวออกมาแล้วก็ถูกับตาข่ายจนมันเป็นรอยแผล
อือฮึ คือจงอางเนี่ยก็จะเป็นงูพิษชนิดเดียวที่เป็นสัตว์คุ้มครอง
ค่ะ
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า นะครับก็เดี๋ยว
ดิ้นจะดิ้น
อาจจะ เดี๋ยวจะพยายามดูแลอาการเบื้องต้นแล้วให้ สัตวแพทย์ ดำเนินการต่อตัดตรงนี้ได้ไหม
มันเจ็บ
เหรอ
เกล็ดมันโดนเกล็ดมัน
ช้ำช้ำ
เอ้ยกัด
มัน
ไหวไหม
ตัวเอง
ช้ำช้ำ
เอาไปล้างแผลคร่าวๆก่อน ล้างพวกเศษหินเศษกรวดออกก่อนแล้วค่อยจับใส่ถุง โอเคเดี๋ยว วานช่วยถือไม้ไปนะ ต้องระวังนะตอนนี้อย่า ห้ามคือเวลาจับงูเนี้ยของช่วงเนี้ยถ้าเกิดอะไรผ่านหน้าเขากัดได้ตลอดเวลาเลย
จับอยู่อย่างนี้เขาก็กัดได้เขาพ่นได้ไหม
ใช่ครับ อ๋อพ่นไม่ได้ครับจงอางพ่นไม่ได้
แล้วกัดยังไงคะถ้าอะไรผ่านมา
ก็คือเช่นมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านหน้าเนี่ยเขาจะ เหมือนกับว่าเหมือนป้องกันตัวเขาก็จะฉก
เกิดปฏิกิริยา
ติกิริยาอ่ะเดี๋ยวผมทางนู้นมี
เดินทางนี้ได้เลย
ทางนี้ได้ใช่ไหมไปครับไป
แล้วถ้ากล้องผ่านหน้า
ก็อาจจะมีอาการบ้าง
ช่างภาพผ่านหน้าไหม
เบื้องต้น
ตรงอันนี้ล้างไหมคะ
โอ้ตรงนี้ไม่ต้องครับตรงนี้ล้างนี่
แผลอาจจะเยอะนะเนี่ย
เยอะมากเยอะมากคนนี้
อันนี้ล้างไม่ได้ล้างเนี่ยเดี๋ยวมันเหนียว
อ๋อไม่ได้
ล้างแล้วมันไม่ค่อยเหนียว
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เอาตรงนี้ให้มันให้พวกกรวดอะไรพวกนี้ให้มันหลุดออกไปก่อน
ออกยังออกยังเอาอีกไหม
เบื้องต้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เพราะว่ายังไงพรุ่งนี้เราก็โอ้ยยืมเหมือน ผิวหนังมันนี่เลย
ผิวหนังมันหลุดแล้วอ่ะ มันย่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้สัตวแพทย์ไปดูดีกว่า
มันดูแรงไม่ได้
โอเคเดี๋ยวขอผ้าถุงผ้าหน่อยครับอยู่ไหน
นี่ถุงผ้านี่
ถุงผ้า
โอเคครับ เนี่ยบางทีทำอะไรแถวๆผ่านหน้างูบ่อยก็ต้องระวังนะบางทีผ่านหน้าแวะกัดมับเลย อันนี้ก็จะเป็นวิธี การ เห็นไหมฮะเนี่ยอะไรผ่านหน้าไม่ได้เลย เนี่ยเห็นไหมครับ เขาพร้อมที่จะกัดตลอดเวลาเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเรามาช่วยเขา ถ้าเกิดอะไรมาใกล้ๆเขาก็พร้อมที่จะ ป้องกันตัวเท่านั้นเอง นี่จะเป็นการ มาตรงนี้ดีกว่าเอางูวางกับพื้น ใจเย็น อันนี้เดี๋ยวนะตำแหน่งการจับผมจับไม่ดี เพราะผมจะจับแบบหลวมๆเพราะไม่อยากให้ แบบว่างูมันรู้สึกว่า ถูกเรา คุกคาม แต่จับหลวมๆก็ต้อง สัมผัสกับการเคลื่อนไหวของมันให้ดีเพราะว่าบางครั้งเขาก็จะกระตุกนะฮะ เห็นไหม
อ๋อ
กัดตลอด ก็ต้องผมจะเปลี่ยนมือ เป็นมือให้ถนัดก่อน ถนัดแล้วก็ปิ้นเข้ามาระหว่างนี้งูจงอางชอบกัดถุง
แล้วทีนี้ทำยังไงไม่ให้มันกัดถุง
ช่างค่อยๆก็คือปล่อยเขากัดไปครับแต่ว่าเราพยายามกดหัวงูลงพื้น
ค่ะ
เพื่อให้การอ้าปากเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพน้อยลง ได้ไหมช่าง ผมจัดการเอง
เรียบร้อย นี่เคยโดนงูกัดบ้างไหม
เคย
นอกจากไอ้ตัวงูงอดตัวนั้น
ก็เคยโดนงูชนิดอื่น
เช่น
เป็นพวกงูเหลือมบ้างงูสิงงูทางมะพร้าวอะไรเงี้ยครับ
งูเหลือมไม่มีพิษ
ใช่แต่ว่างูจงอางเนี่ยหรืองูพิษเนี่ย ลงไปอีกลงไปอีก อย่างพวกงูพิษเนี่ยจะค่อนข้างที่จะระมัดระวังเป็นพิเศษ
คือยังไม่เคยโดนงูพิษกัด
ครับไม่โดนงูพิษอันตรายกัด
ว่างั้น